12 ปีหลังยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้จัดการทีมคนไหนดูดีที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2013 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ประกาศแขวนโค้ชอย่างเป็นทางการด้วยผลงานการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองในฤดูกาลนั้น แล้วก็ส่งไม้ต่อให้กับเดวิดมอยส์โค้ชชาวสกอตแลนด์ที่คุมเอเวอร์ตันมาก่อนหน้านั้นเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้กับ manchesterunited เดวิดมอยส์ได้ทำผลงานแรกด้วยการคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาล 2013-2014 ผลงานหลังจากนั้นแฟนผีก็ต่างผิดหวังจนมีภาพมีมของเดวิดมอยส์เต็มไปหมด จนบอร์ดบริหารของ manchesterunited ได้สั่งปลดเดวิดมอยส์ออกจากผู้จัดการทีมยังไม่จบฤดูกาลเลยด้วยซ้ำซึ่งเดวิดมอยส์คุมทีมไปทั้งหมด 51 นัดชนะ 27 เสมอ 9 แพ้ 15 อัตราการชนะ 52.94%ต่อมาไรอันกิกอดีตนักเตะ manchesterunited ก็ขึ้นมาเป็นโค้ชชั่วคราวจนจบฤดูกาล manchesterunited จบอันดับที่ 7 ในฤดูกาล 2013-2014 มีแค่ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ติดมือมา ต่อจากนั้นหลุยส์ฟานกาลที่มีผลงานดีในการคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกฟุตบอลโลก 2014 เข้ามารับไม้ต่อแก้สถานการณ์แมนยูณตอนนั้น แต่เจ้าตัวก็ทำผลงานได้ไม่ดีพอ manchesterunited จบอันดับที่ 4 ของฤดูกาล 2014-2015 ไร้ถ้วยติดมือ ต่อมาฤดูกาล 2015-2016 manchesterunited ได้คว้าแชมป์ FA คัพมาครองปลอบใจแฟนบอลได้สำเร็จ ถึงแม้ในฤดูกาลนั้นจะจบอันดับที่ 5 ก็ตาม แต่หลุยส์ฟานกาลก็ได้มีปัญหากับบอร์ดบริหารของ manchesterunited ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะที่ไม่เป็นไปตามเจ้าตัวต้องการจนหลุยส์ฟานกาลถูกปลดออกจากผู้จัดการทีม ซึ่งหลุยส์ฟานกาลคุมทีมทั้งหมด 103 นัดชนะ 54 เสมอ 25 แพ้ 24 อัตราการชนะ 52.43% ต่อมาโชเซ่ มูรินโญ่มารับหน้าที่ต่อคว้าถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาล 2016-2017 หลังจากนั้นโชเซ่ มูรินโญ่ได้ทำผลงานด้วยการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและลีกคัพมาครองได้สำเร็จฤดูกาล 2017-2018 ก็ขึ้นมาจบที่อันดับที่ 2 ของลีก ทุกอย่างเหมือนจะมีแนวโน้มไปได้ด้วยดี แต่ตามลักษณะนิสัยของน้าหมูพี่แกชอบไปมีปัญหากับบอร์ดบริหารทีมผู้ช่วยโค้ชรวมถึงสไตล์การทำทีมที่เน้นรับและสวนกลับเป็นส่วนใหญ่ จนถูกเรียกว่าแผนรถบัสน้าหมู โชเซ่ มูรินโญ่คุมทีมมาได้ครึ่งฤดูกาล 2018-2019 ก็ถูกปลดออกจากทีม โชเซ่ มูรินโญ่คุมทีมมาทั้งหมด 144 นัด ชนะ 84 เสมอ 32 แพ้ 28 อัตราการชนะ 58.33% ต่อมาโอเล่ กุนนาร์ โซชาอดีตกองหน้าของ manchesterunited ที่ได้รับฉายาว่าเพชฌฆาตหน้าทารกมาทำหน้าที่คุมทีมต่อจนจบฤดูกาล 2018-2019 คว้าอันดับที่ 6 ของฤดูกาลนั้น manchesterunited มาจบอันดับที่ 3 ของฤดูกาล 2019-2020 ฤดูกาลถัดมาก็ขึ้นมาจบอันดับที่ 2 แต่ก็ไม่เพียงพอให้แฟนๆพอใจได้ฤดูกาล 2021-2022 โซชาคุมทีมไม่ถึงครึ่งฤดูกาลก็ถูกสั่งปลดออกจากผู้จัดการทีม manchesterunited โอเล่ กุนนาร์ โซชาคุมทีมทั้งหมด 168 นัดชนะ 91 เสมอ 37 แพ้ 40 อัตราการชนะ 54.17%